สวัสดีค่ะ นางสาวกานต์ธิดามหกทับสี่เลขที่ สามสิบ ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการนำเสนอ หัวข้อการอัปโหลดวิดีโอค่ะ การสตรีมมิ่งคือการรับส่งข้อมูลอย่างต่อเนื่องผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีการสตรีมมิ่งในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของสื่อผสมหรือว่าดิจิตอลมีเดียนั่นเองค่ะ ก็คือใช้ทั้งสื่อภาพ เสียงและตัวอักษร เพื่อให้ผู้ที่รับชมเนี่ยเข้าใจสารที่เราต้องการจะสื่อมากยิ่งขึ้นค่ะ ในทุกวันนี้นะคะสตรีมมิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นก็คือการอัปโหลดวิดีโอลง YouTube นั่นเองค่ะ ก็จะสามารถทำได้จากการที่เรามีไฟล์อยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว อัปโหลดลง YouTube ได้เลย หรือว่าการที่เราตั้งกล้องอัดเอ่อแล้วเอาลงในสื่อเอ่อเอาลงในอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แล้วอัปโหลดลง แต่วิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือ เพียงมีแค่โทรศัพท์อย่างเดียวก็สามารถอัดคลิปแล้วก็ลงใน YouTube ได้แล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวกานต์ธิดามมอะไรอะหกทับสี่ สวัสดีค่ะ นางสาวกานต์ธิดามหกทับสี่เลขที่ สามสิบ ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ พูดไวไปปะ สวัสดีค่ะ นางสาวกานต์ธิดามหกทับสี่เลขที่พูดไวอีกแหละ พูดไว โอ้จะจำเออเชยไม่พูดล่ะ